ค่ะกลับมาพบกันนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กับครูตาวนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสุดท้ายนะคะของหลักการนับเบื้องต้นนั่นก็คือเรื่องการจัดหมู่ค่ะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องการจัดหมู่และการแทนค่าแบบปกติไปแล้ว คราวนี้เราจะมาเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหากันนะคะ ก่อนที่จะเรียนค่ะ เรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนจะใช้วิธีการจัดหมู่สิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดในการแก้ปัญหาได้นะคะ เรามาดูของการจัดหมู่ก่อนนะคะ ซึ่งกล่าวไว้ว่าจำนวนวิธีการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกัน n ชิ้นเนี่ย โดยเลือกคราวละ r ชิ้นนะคะ มันก็จะคือสูตรนี้ค่ะ CNR จะเท่ากับ n fac หารด้วย n ลบ r fac คูณกับ r fac จะได้จำนวนวิธีนะคะ ในที่นี้เราจะให้ CNR คือจำนวนวิธีการเลือกของ r ชิ้นจากสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดอยู่ n ชิ้นนะคะ เรามาทบทวนการแทนค่าของสูตร CNR เมื่อกี้ก่อนนะคะ จากโจทย์ให้หาค่าของ C97 นะคะ C97 ก็คือจากสูตร CNR เท่ากับ n fac หารด้วย n ลบ r fac คูณ r fac จะได้จำนวนวิธีออกมานะคะ เหมือนกับสูตรเมื่อกี้ค่ะ วิธีทำขั้นแรกเราก็มาดูก่อนนะคะว่า n ของเราเป็นเท่าไหร่ r เป็นเท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้โจทย์ก็คือ n เป็น 9 r เป็น 7 เราจะแทนค่า n ด้วย 9 r ด้วย 7 ดังนี้ค่ะ C97 จะเท่ากับ 9 แฟกหารด้วย 9 ลบ 7 แฟกคูณกับ 7 แฟกในที่นี้เราแทนค่าปกตินะคะ หาค่าในวงเล็บข้างล่างค่ะ ตัวส่วนข้างล่างนะคะ 9 ลบ 7 จะเหลือเพียง 2 แฟกนะคะ จะได้เป็น 9 แฟกหารด้วย 2 แฟกคูณกับ 7 แฟกเราต่อไปบรรทัดต่อไปเราจะกระจาย 9 แฟกเนี่ยให้มีค่าเท่ากับตัวที่มากที่สุดด้านล่าง เพื่ออะไรคะ เพื่อจะได้หารกันได้ลงตัว 9 แฟกเราจึงกระจายได้เป็น 9 คูณ 8 คูณ 7 แฟกนะคะ เพื่อหารกันได้ลงตัวแบบนี้นั่นเองนะคะ 7 แฟกหาร 7 แฟกจะมีค่าเป็น 1 นะคะ บรรทัดถัดไปค่ะ เราก็จะเหลือเพียง 9 คูณกับ 8 แล้วหาร 2 แฟก ซึ่ง 2 แฟกของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นเราจึงตัดได้นะคะ เป็นอย่างนี้นั่นเอง ก็จะเหลือเพียง 9 คูณกับ 4 นะคะ ค่าของ 9 คูณกับ 4 ได้เท่ากับ 36 นะคะ เราจะได้จำนวนของ C 9 7 เท่ากับ 36 นั่นเอง อันนี้เป็นการทบทวนแบบแทนค่านะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการใช้โจทย์ปัญหาบ้างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ มีทีมวอลเลย์บอลนะคะ 10 ทีม ซึ่งจะทำการแข่งขันแบบพบกันทั้งหมดเลย และ 2 ทีมใดๆนะคะ จะแข่งขันกันเพียง 1 ครั้ง จงหาว่าจะต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ในที่นี้ค่ะ n ทั้งหมดนะคะก็คือ 10 ใช่ไหมเอ่ย จัดการแข่งขัน 2 ทีมใดๆ เราจะเลือกผู้แข่งขันออกมาเพียง 2 ทีมแต่ละครั้งนะคะ ดังนั้นเราจะได้ n เป็น 10 และ r เป็น 2 นะคะ เลือกออกมา 2 ทีมจาก 10 เนี่ยนะคะ ดังนั้นค่ะจะต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดได้ ซึ่งจากสูตรเมื่อกี้เลย CNR เท่ากับ n แฟกหารด้วย n ลบ r แฟกคูณกับ r แฟกนะคะ จะได้ C 10 2 ใช่ไหมคะ n เป็น 10 r เป็น 2 ซึ่งจะมีค่าแทนค่าเป็นแบบนี้ค่ะ 10 แฟกหารด้วย 10 ลบ 2 แฟกคูณกับ 2 แฟก ในส่วนของข้างล่างนะคะ ตัวส่วนข้างล่าง 10 ลบ 2 จะเหลือเพียง 8 ข้างล่างจึงเหลือเป็น 8 แฟกกับ 2 แฟกนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ 10 แฟกหารด้วย 8 แฟกคูณกับ 2 แฟกนะคะ เราจะกระจาย 10 แฟกเนี่ยให้มีค่าไปจนถึงตัวข้างล่างมากที่สุดคือ 8 แฟกเพื่อทำการหารกันให้ลงตัวนะคะ จะได้ 10 คูณ 9 คูณ 8 แฟกหาร 8 แฟกคูณ 2 แฟกซึ่ง 8 แฟกกับ 8 แฟกเนี่ยตัดกันได้เลยนะคะ เหลือ 1 2 แฟกมีค่าเท่ากับ 2 หารตัว 10 ข้างบนจึงมีค่าเป็นเหลือเพียง 5 นะคะ จะเหลือเพียง 5 คูณกับ 9 5 คูณ 9 ได้ 45 ได้จำนวนครั้งแล้วนะคะ สรุปได้ว่าค่ะ จะจัดนะคะการแข่งขันทั้งหมดเลยได้ 45 ครั้งนะคะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ในงานสังสรรค์แห่งหนึ่งค่ะ มีคน 30 คน ถ้าคน 2 คนใดๆเนี่ยจะจับมือกัน 1 ครั้งนะคะ จงหาว่าจะมีการจับมือทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ จากวิธีทำนะคะ อันแรกเลยค่ะ เราต้องบอกว่าในการจับมือแต่ละครั้งเนี่ย เราจะเลือกเพียง 2 คนนะ มาจับมือกันจาก 30 คนนะคะ ดังนั้นจะได้วิธีการจับมือ นะคะทั้งหมดเลย C 32 จะเท่ากับ ตรงไหนที่เป็น n เราจะแทนค่าด้วย 30 ตรงไหนเป็น r แทนด้วย 2 นะคะ จะได้เป็น 30 แฟกหารด้วย 30 ลบ 2 แฟกคูณกับ 2 แฟกนะคะ เราก็จะทำตัวส่วนที่เป็นในวงเล็บก่อน 30 ลบ 2 จะเหลือเพียง 28 และจะได้เป็น 28 แฟกคูณกับ 2 แฟกนะคะ เสร็จแล้วเราจะกระจายตัวข้างบนค่ะ ตัวเศษที่เป็น 30 แฟกให้ได้เท่ากับตัวข้างล่าง 28 แฟก เราจะได้หารกันได้ลงตัวนะคะ 30 คูณ 29 คูณ 28 แฟกคูณแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ 28 แฟกกับ 28 แฟกเท่ากันเลย หารกันจะเหลือเพียง 1 เหมือนเดิมค่ะ 2 แฟกจะมีค่าเท่ากับ 2 สามารถนำขึ้นไปหารกับ 30 เหลือ 15 ได้นะคะ ในข้อนี้จะเหลือเพียง 15 คูณกับ 29 เท่านั้นนะคะ ได้ค่าเป็น 435 นะคะ จะสรุปคำตอบได้ว่านะคะ จะมีการจัดมือกันทั้งหมด 435 ครั้งนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 1 ค่ะ มีทั้งหมด 14 คน ถ้าต้องการเลือกนักเรียนมาเพียง 5 คนเนี่ยมาเป็นกรรมการห้องนะคะ โดยมีคนหนึ่งใน 5 คนนี้เป็นหัวหน้าห้อง จะมีวิธีการเลือกทั้งหมดกี่วิธี มาดูวิธีทำค่ะ อันแรก การเลือกคณะกรรมการและหัวหน้าห้องเนี่ยสามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ มาดูวิธีแรกค่ะ วิธีที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 สามารถเลือกนักเรียน 5 คน มาเป็นคณะกรรมการห้องก่อนเลยนะคะ จากทั้งหมด 14 คน เลือก 5 คนจะได้เป็น C 14 5 วิธีนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะเลือกจาก 1 คนที่มาเป็นหัวหน้าห้องนะ จากที่เลือกกรรมการแล้ว 5 คนเนี่ย เลือก 1 คนจากกรรมการมาเป็นหัวหน้าห้องจะได้เป็น C 5 1 วิธี จากหลักการคูณเราจะจับวิธีการเลือก 2 วิธีนี้นะคะ มาคูณกัน เพื่อหาจำนวนวิธีทั้งหมดเลย จะได้เป็น C 14 5 คูณกับ C 5 1จากหลักการคูณ แล้วเราก็จะหาทีละตัวก็ได้นะคะ หรือจะจับคูณไปแบบนี้เลยก็ได้ จะเท่ากับ 14 แฟกหารด้วย 14 ลบ 5 แฟกคูณ 5 แฟกคูณกับ 5 แฟกหารด้วย 5 ลบ 1 แฟก 1 แฟกแบบนี้นะคะ เราจะไปทดในเศษกระดาษก่อนหา C 14 5 ก่อน แล้วค่อยจับมาคูณกับ C 5 1 ทีหลังก็ได้ จะได้เป็น 14 แฟกหารด้วย 9 แฟกคูณ 5 แฟกและคูณกับ 5 แฟกหารด้วย 4 แฟกคูณ 1 แฟกเราจะได้ค่าไปทำทดมาแล้วนะ ในส่วนของ 14 แฟกหารด้วย 9 แฟกคูณ 5 แฟกเนี่ย จะได้เป็น 14 คูณ 13 คูณ 11 และอีกฝั่งข้างหลัง 5 แฟกหารด้วย 4 แฟกคูณกับ 1 แฟกจะเหลือเพียง 5 ตัวเดียวนะคะ คูณกันแล้วจะได้ 10,010 วิธี เราไปดูขั้นตอนหรือวิธีที่ 2 นะคะ ในการหาวิธีนี้เราจะหานักเรียนมาก่อน เลือกนักเรียนมาก่อนเลย 5 คนมาเป็นกรรมการ คณะกรรมการนะ แล้วจะเลือก 1 คนจากคณะกรรมการที่เราเลือกมา เรามาดูวิธีที่ 2 กันนะคะ จากตัวอย่างที่กล่าวไว้ วิธีที่ 2 นั้นก็คือ เราจะเลือกหัวหน้าห้องก่อน แล้วค่อยเลือกอีก 4 คนคณะกรรมการที่เหลือนะคะ เราจะมาดูว่า2แบบนี้ค่าของมันจะเท่ากันไหม ขั้นตอนที่ 1 เราจะเลือกนักเรียน 1 คนมาเป็นหัวหน้าห้องเนี่ย เราก็เลือกจาก 14 คนเลยนะ เลือก 14 จาก 14 คนเลย ดังนั้น n จึงมีค่าเป็น 14 เราเลือกเพียง 1 คนเป็นหัวหน้าห้องนะคะ r จึงเป็น 1 ได้ c 14 1 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะเลือกนักเรียน 4 คนที่เหลือ มาเป็นคณะกรรมการห้อง ซึ่งเราเลือกไปละหัวหน้าห้องเลือกไป 1 คนละ มันจะเหลือเพียง 13 คนเท่านั้นที่ให้เราเลือกนะคะ จะได้คณะกรรมการเนี่ย เราจะเลือกจาก 13 คนมา 4 คน ได้ c 13 4 จากหลักการคูณค่ะ เราจะใช้หลักการคูณในการจับทั้ง 2 วิธีนี้มาคูณกัน เพราะว่าเราไม่สามารถเลือกหัวหน้าเพียง 1 คนเท่านั้น หรือเลือกคณะกรรมการเพียง 4 คนเท่านั้น เราจะเลือกจำนวนทั้งหมด 5 คนนะคะ จะได้เป็น c 14 1 คูณกับ c 13 4 จะได้เท่ากับ 14 แฟกหารด้วย 14 ลบ 1 แฟกคูณ 1 แฟกคูณกับ 13 แฟกหารด้วย 13 ลบ 4 แฟกคูณกับ 4 แฟกดังนั้นค่ะ เหมือนกับวิธีแรกเลย เราสามารถนำไปทดลงใส่สมุดหรือใส่กระดาษไว้ก่อน เพื่อหาค่าแต่ละค่าแล้วจับมาคูณกันทีหลังได้นะคะ มาดูอันแรก 14 แฟกลบ 1ตัวส่วนข้างล่างนะคะ เราจะทำในวงเล็บก่อนจะเหลือเพียง 13 แฟกข้างฝั่งคูณกับ 13 แฟกหารด้วย 13 ลบ 4 แฟกคูณกับ 4 แฟกในวงเล็บ 13 ลบ 4 จะเหลือเพียง 9 ใช่ไหมคะ จะได้เป็น 9 แฟกคูณกับ 4 แฟกดังบรรทัดนี้ค่ะ ได้ 13 แฟก 9 แฟก คูณ 4 แฟก แล้วจับออกไปทำในสมุดก่อนก็ได้ค่ะ เราจะได้ค่าที่เหลือก็คือ ฝั่งด้านซ้ายจะได้เป็น 14 นะคะ คูณกับ 13 คูณ 11 และคูณ 5 สังเกตเห็นไหมคะ ลองจำได้ไหมว่าเลขมันคล้ายๆกับอันเดิม ค่าของมันจะมีค่าเท่ากับ 10,010 วิธี เห็นไหมคะ 2 วิธีเลย ไม่ว่าเราจะเลือกใครก่อนก็ได้ ผลลัพธ์จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นค่ะ การเลือกนะคะ โดยการจัดหมู่เนี่ย เราไม่สนใจเลยว่าลำดับในการเลือกจะเลือกใครก่อนหรือใครหลัง เราสนใจที่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคะ ดังนั้นความรู้ที่ได้รับนะคะ เรื่องการจัดหมู่เนี่ย เราจะเป็นวิธีการหาจำนวนวิธีการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n ชิ้น โดยเลือกมาคราวละ r ชิ้นนะคะ คือใช้สูตรนี้ค่ะ CNR เท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact คูณกับ r fact วิธีนะคะ ซึ่ง CNR ของเราเนี่ยก็คือจำนวนวิธีนะคะเลือกสิ่งของ r ชิ้น จากสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดเลย n ชิ้น มาดูแบบฝึกทักษะนะคะ ข้อสอบอัตนัยชุด 1 มี 10 ข้อ ถ้าคำสั่งระบุว่าให้เลือกทำเพียง 6 ข้อ จงหาจำนวนวิธีในการเลือกทำข้อสอบนะคะ ในที่นี้มี 10 ข้อ ดังนั้น n จึงมีค่าเป็น 10 ระบุคำสั่งให้เลือกเพียง 6 ข้อ เลือกทำเพียง 6 ข้อ ดังนั้น r จึงเป็น 6 นักเรียนลองไปทำดูนะคะ วันนี้ค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ